เปลี่ยนใหม่ๆหาหมื่น
เออสวัสดีครับอยู่กับช่องป๋าชิตคนมักรถเด้อครับเด้อ เดี๋ยวพามาเบิ่งรถจอห์นเดียร์ห้าสามหนึ่งศูนย์ เค ตัวแรงในตำนานนะครับตัวนี้ เอกสารเล่มทะเบียนยางหลังเปลี่ยนใหม่ๆเลยครับนี่ ยางหลังเปลี่ยนใหม่อุปกรณ์ครบเลยเด้อครับมี ลอตเตอรี่มีหยังพร้อมเด้อ ปั๊มมีซึมนะครับนี่เด้อ ปั๊มมีซึม ค่าหนาค่าละโล ห้าสามหนึ่งศูนย์ครับตัวเลขในตำนานเด้อผู้ใด ชอบผู้ใดมักนะครับ ตัวนี้ตัวนี้ อุปกรณ์ครบเด้อครับด้านหน้าพานเจ็ดโรตารี่ เครื่องปลูกพร้อม เดี๋ยวพาไปชมนะครับ ขั้นหนาคาราโล เดี๋ยวมาฟังเสียงเลยครับ เพราะหนาใส่งานได้ปกติ ขายตามสภาพ เฟอร์นิเจอร์มองนี่แตก เครื่องติด ใช้ได้ปกติ นี่เก้าอี้ ขึ้นลงได้ ตัวนี้เป็น control ในนะครับนี่ นี่ control ตัวนี้นี่ ต่อมาจากเสื้อเกียร์เลยนะครับ รถใส่งานปกติครับ ผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามกันได้ ขายตามสภาพ ประมาณนี้ ยางดีครับยางดียางใหม่เลย ยางหลังใหม่เลยเด้อครับเด้อ รถบ่ได้ล้าง ยางใหม่เลยครับยางใหม่เลย ผู้ใดสนใจเดี๋ยวโทรสอบถามนะครับเดี๋ยวลงเบอร์โทรไว้ ห้าสามหนึ่งศูนย์ เค เดี๋ยวพาไปอุปกรณ์ อุปกรณ์อยู่ใส่เอาพะเนี่ยไปไปเบิ่ง <laughs> มีอย่างแน่ก่อน
มี มีเยอะ มีเบิดครบเบิดหมด
เครื่องปลูก
เครื่องปลูก ลอตเตอรี่
พันหกเครื่องปลูกลอตเตอรี่
พันสาม
พันสาม โอ้คันนี้ไหมคือยัง งามเหรอวะ เก้าสิบแรงจน
เออ เอาสิแรก่
ไม ตัวทหารคืออะไรเนี่ย
ที่ละ เอกลักษณ์เขา
เออทหารทหาร
ลง
เอ๊ะเดี๋ยวเบิ่ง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  ย่ำย่ำ ย่ำหลายคัก
สี่พัน
นี่มาเบิ่งอุปกรณ์นะครับอุปกรณ์
พันหก สี่พันหกว่ะโอ้โมแมนโมแมน
นี่พัน
มันคือกันซื่อ
ผมคือกัน
อืม
เนี่ยมาเบิ่งอุปกรณ์
ของของของข่อยบ่ได้ขึ้นเทิงยาง
เออ
นี่นี่โรตารี่นี่
อ่าอ๋อนี่ลอตเตอรี่
อืม
นี่เลยลอตเตอรี่ครับตัวนี้เม็ดแปดสิบบ่
โรตารี่ตัวนี้นะ
ครับ
สอง
แม่นบ่แม่นสองเม็ดบ่
อืม สองเมตร
ลอตเตอรี่นี่เด้อครับลอตเตอรี่ตัวนี้ได้ลอตเตอรี่พร้อม สองเม็ดบ่
นี่พันสาม
ลอตเตอรี่ เดี๋ยวมาเบิ่งผ่านสาม นี่ผ่านสาม ผ่านสามของ ซี เอ็ม ที บ่
อืมกินที่
ซี เอ็มที เนาะโอ้นี่ผ่านสามใบก็ยังงามครับนี่ นี่ผ่านสามเด้อ ได้ผ่านสามลอตเตอรี่ เครื่องปลูกดิ
เครื่องเครื่องปลูก
เออผ่านสามลอตเตอรี่เครื่องปลูกครับ นี่อุปกรณ์ครบเลย นี่เครื่องปลูกของอหย่างหนอ
ที่อ่าไอ้ยังของกำแพงแสน
สีกำมังแสน ล่องเท่าไรครับ
ล่องยี่ห้า
ล่องยี่ห้าสีกำแพงแสน
คู่ยี่ห้า
ล่องคู่ยี่ห้า
ก็ใส่อยู่ด้วยล่ะ
เออ ล่องคู่ ยี่ห้า
ใส่อยู่บ่เป็นหยังบ่มีปัญหาใส่
อืม
ปลูกอยู่ต้นนี้แหละ
เออ ใส่งานปกติ
อืม แต่ว่าบ่ได้เอาเข้าไว้ในห่ม
อืม เอาตากแดดตากฝนมาเลยเคลียร์ใหม่มาเลยขึ้น
อืม
โอ้ผ่านผ่านใช้ใช้ก็ผ่านผ่านตัวใดก็
พันหกก็สิยกให้คนบ่
ทางไหน
พูดรู้มองพูดรู้มองมันหลัง หลังลงสี
โอ้หลังลงสี
อืม ไปไปเบิ่ง
มันมีหม่องยางบ่ล่ะ
ยางน้ำมูนี่
เบิ่งหางหก หางหก นี่ตัวมันไถเลิกดีไหม
หาเงินเลยมันไปเลย
ของอย่าง ซี เอ็ม ที บ่
ของ อหย่างก็ โดยทีมที่ไหน
ประโยชน์ติ นี่เป็นหางหก
เทพที่คือหยังนี่แหม่ไทยอังหลีแหม่
โอ้ใครยังหลีบ่แม่นบ่
อืมเมื่อเบิ่งดากมันแหม่ละท่านดาก
โอ
ทีม้ที่ก็ได้แต่ว่า ของเก่ามามันเป็นทีมที่เหรอ
โอ้นี่ โอ้นี่ดากมันเป็น ซี เอ็ม ที ตัวนี้แม่นบ่
บ่บ่แม่
คือแม่นหยังนี่ดิโอ้ที่
ฮะ
ที่ที่ นั่นนี่ที่ที่
อืม เออที่ที่นี่นะ
อืมที่ที่
มันก็ที่พี่ที่ที่นำกันบ่
แมนแมนแมน
อืม
หางหก อ่าทีที่ทีที่เฟิร์สเขาเอิ้น หางหกทีที่เฟิร์สงามอยู่เด้ล่ะ
มันจะเป็นหยังกระใส่อยู่
อืมลูกปืนใหญ่ รุ่นนี้
แม่นเมิดแบบที่ไทยอังหลีแบบทีมที่ล่ะ
นี่ พีที
นี่เจ้าก็เบิ่งบูทมัน
เนาะ พีที
บ่ฮู้สึกเลย
โอเคโอเคโอเคครับ
ตะกี้มันเป็นสันเจ็ดแล้วค่อยเลยถอดออกมันไถ
เออ พันหกแล้วมันใช้ดี
อืม มันฟันหกบ่ได้